ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ฮอตฮิตอยู่ในปัจจุบันเลยก็คือเกี่ยวกับแคดเมียมว่าแคดเมียมคืออะไร มันมาจากไหนใช้ประโยชน์อย่างไร แล้วก็มีผลเสียต่อสุขภาพอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับแคดเมียมก็เป็นโลหะหนักชนิดหนึ่งอะครับที่โดยปกติแล้วอ่ะก็จะถูกใส่เข้าไปอยู่ในส่วนประกอบของโลหะที่พวกเหล็กทำให้เหล็กเนี่ยมีคุณสมบัติที่บิดงอถูกตัดได้ง่าย สีมันวาวอย่างเงี้ยนะฮะสามารถนำไปใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันการทำแบตเตอรี่ด้วย ยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมเพราะมีคุณสมบัติในการชาร์จแล้วก็ recharge หรืออัดประจุแล้วก็คายประจุได้ค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ ปกติอะครับแคดเมียมก็จะเป็นแร่ที่ไม่ค่อยพบอยู่เดี่ยวๆ แต่จะพบปะปนกับแร่ธาตุชนิดอื่นๆ เช่น สังกะสี ตะกั่ว หรือทองแดงนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็จะพบมากอยู่บริเวณจังหวัดตากนะครับ เพราะว่าจะพบอยู่ในพวกปนกับพวกสังกะสี ซึ่งก็มีโรงงานแห่งหนึ่งที่ถลุงแร่สังกะสีออกมา ก็จะได้หางแร่ที่มีแคดเมียมเป็นส่วนประกอบค่อนข้างจะเยอะ นอกจากนี้เนี่ยยังพบในพวกแหล่งน้ำด้วยนะฮะ อย่างเช่นพื้นที่รอบๆจังหวัดตากเนี่ยก็จะพบว่าในดินเนี่ยหรือใต้ดินเนี่ยมีธาตุแคดเมียมเป็นองค์ประกอบอยู่ค่อนข้างจะสูงกว่าที่อื่นนะฮะ แคดเมียมเนี่ยทาง ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็องค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดว่าเป็นหนึ่งในสารก่อมะเร็งด้วยนะครับ แล้วก็มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์เนี่ยทั้งในแง่ของฉับพลันแล้วก็เรื้อรังด้วย ฉับพลันก็อย่างเช่นการสูดดมเอาไอระเหยของแคดเมียมเข้าไปเนี่ยเช่นคนที่ทำงานในโรงถลุงเหล็กเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะสูดดมก๊าซที่มีแคดเมียมอยู่เนี่ยเข้าไปได้นะครับ ซึ่งอาการก็คือถ้าเป็นแบบฉับพลันก็คืออาจจะเกิดการอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ในส่วนที่ผลกระทบที่เกิดต่อร่างกายระยะยาวก็เช่นอาจจะเกิดมันจะมีผลกระทบต่อไตแล้วก็กระดูกนะครับทำให้เกิดโรคอิไตอิไตก็คือเกิดความเสื่อมนะฮะแล้วก็เป็นพิษต่อไตด้วยเสื่อมของกระดูกแล้วก็ระยะยาวก็อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งนะครับ มะเร็งในกระดูกได้ด้วยหรือมะเร็งในปอดด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้มาจนจบนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆที่มีข่าวสารน่าชมนะครับ จากเราชาวปภพขอบคุณมากครับ